สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับป๊อปครอ,อีกแล้วนะคะวันนี้ปอพรมาในเกมสงการนะอ้าวันนี้นะคะก็พกทุนมาที่500บาทนะทุกคนพกทุนมาที่500บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยขอไปสักอ่าสิบบาทกันแล้วกันเนาะเออ ก่อนอื่นเลยนะทุกคนฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะเด็กทีาิวต่ำกว่า18ปีนะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยเด้อสงการไม่ได้เล่นนะเกมน,นะพึ่งได้เล่นนะทุกคนก็มาจัดให้ตามคำขอสำหรับที่อ่าพี่เที่ขอเข้ามานะ สเตเตอร์มาแล้วนะทุกคนคูณเยอะเหมือนกันนะทุกคนเกมนี้ 32บาทแตกน้อยมากสเตเตอร์ไม่แตกเข้า้างนอกระโอ้โนยี่สิแล้วทุกคนแต่ไม่เข้าตัวแพงเออไม่มาว่ะไม่มา อีกแล้วพี่มาอีกแล้วโอ้สวยครับโอ้โห สามรก3 6บบาท e, 네้วหลงเย็นเจ็ดสิบบาทก็เข้าฟรีดีอยู่นะทุกคนแต่แตะน้อยไปหน่อยเผื่อสำหรับใครนะคะที่อยากจะตามนะตามได้ที่ลิงได้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ530บบาทนะเมื่อกี้ โอยนั้นคนได้มาพันตัวบาทแล้วนะนะเห็นป้าแบบข้างนอกแตกแบบทีละสองสามร้อยอ่ะเออสเกตเตอร์ครั้งที่สามนะเบสิคก็คือแบบสเกตเตอร์มาสามรอบแล้วอันนี้จบ้ หอลุ้นนานมากโอ้โหลีลาจัดเลยวนไม่มานะก็ยังไม่มาคูณสิหไปแล้วนะไหลคูณสิหแล้ว ยังรุนสเกตเตอร์อยู่เลยอ่ะมาละมาแล้วจ้ <sendo S 1> าครั้งที่3ของเบ็ด10บาทต้องคน3ามหมุนเข้าสเกตเกตอร์ไปเลย3ครั้งจุๆเจกุดๆไปเลยอ่ะ โอ้โหแตกนอกเมื่อกี้ไป500กว่าบาทนะสเกิตเตอร์เงียบอะเข้าอยนะทุกคนแต่ไม่แตก39บาทเออตัวแพงใหม่อะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดให้ดีก,กว่า เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดให้เลยดีกว่าขอเบ็ดอ่ห้าสิบสักสิบหมุนละกันเดี๋ยวจะไปแล้วนะอ่าเบ็ดห้าสิบมาแล้วสเกเตเตอร์มาเร็วมากนะทุกคนวันนี้สเกเตเตอร์มารอบที่สี่แล้วนะมาเร็วมาไวเวอร์มาเร็วมาไวเวอร์ เบ็ดห้าสิบเอามาดูกันเมื่อกี้เบ็ดสิบบาทก็คือแบบบงมากขอแตกๆเถอะแล้วจะไปนะเบ็ดห้าสิบก็คือเข้าสเกตเตอร์แล้วขอแตกๆก,ก็คือจะไปแล้วนะจะไปแล้วทุกคนเบ็ดห้าสิบก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมอะไรกันต่ ไออหลไปครูสิเอ็ดแล้วนะครูสิเอ็ดแล้วโอ้โห้าร้อยดอกเมื่อกี้โอ้โหพันเก้านะโอ้โหแตกไปแล้วนะตาห้าพันจุดจุดทุกคน แตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ2500นะเบ็ด50โอ้โหทุกคนเดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนนะแตกไปแล้วนะคะ5000นะโอเคโอเคเดี๋ยวเราพอกันเท่านี้ก่อนนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะก่อนจากกันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามให้ป๊อป่อนได้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเล่นให้ดูทุกๆเกมเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน,นะคะ่ะสวัสดีค่ะ